ก็บ่ปานใดกันอีก2-3มื้อนี่ อันนี้มันก็กินได้อยู่แต่ว่ามันบ่เหนียวแฮง
ใบไม่ต้องเด็ดออกไอ้ซอไปให้ไก่อะ
ยำอยู่อันอยู่วังเตียงคนเนี้ย มันบ่เหนียวนะ
5 หัว 10 หัวเด็ดไปเลยครับคิดตังค์ไปเลย เอาไปกินชลบุรีด้วย หัวใหญ่หมดไปแล้วคนซื้อเยอะ สวน ปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษ แตง บรอกโคลี เอาแห้งได้กี่หัวแล้วกะหล่ำ เหนื่อยอ่ะ บรอกโคลีจะทำตกดินนะ เหนื่อยอ่ะ อ๋อ อ๋อซิกแซก เอาเหรอ ต้นหอมนะครับต้นหอม ผักชี เก็บผักชีหรือยังอ่ะ กะหล่ำ สลัด กาด พริกเหรอ อันนี้ต้นพริก ใบมะกรูด เขือ มะละกอ ปลอดสารพิษครับ พริกทั้งนั้นเลย พริกทั้งนั้นเลย โอ้ยพริก เยอะ พริกเยอะ พริกเยอะ โอ้ยพริกเยอะ เหนื่อยเก็บขา
แม่หนูตรงนั้นหนูเงียวเด้อ ตรงนั้นหนูเงียวจากสวนเด้อไม่ต้องไม่อยากว่า
ออกไป